One News ตรงไปตรงมา
ซึ่งอาการป่วยของคุณปอตอนนี้นะคะจะเป็นอย่างไรนะคะเราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดจากคุณฟาริดาโยธาสมุทรนะคะรายงานทางโทรศัพท์ค่ะแล้วก็ตอนนี้คุณฟาริดาอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีคุณฟาริดาคะเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวิลาสินีคะขณะนี้นะคะที่ฉันอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ ชั้นเก้านะคะ หน้าห้อง ซี ซี ยู ค่ะ ซึ่งเมื่อช่วงเช้านี้นะคะ ก็คุณพ่อของคุณปอนะคะ ก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้สื่อข่าวนะคะ โดยคุณพ่อของคุณปอค่ะ ก็ได้กล่าวนะคะว่าตนเองไม่ค่อยได้มีโอกาสเข้าใกล้ชิดกับตัวคุณปอในขณะนี้มากนักนะคะ คอยติดตามอาการของคุณปอจากการแถลงการของคุณหมอค่ะพร้อมกับกล่าวขอบคุณสื่อมวลชนนะคะ ที่เฝ้าติดตามอาการของคุณปอมาโดยตลอดค่ะ อีกทั้งตนเองนะคะ ก็พยายามให้กำลังใจคนใกล้ตัวกับครอบครัวนะคะว่าและได้กล่าวค่ะว่าขณะนี้เนี่ยเรากำลังเผชิญกับสัจธรรมของชีวิตอยู่ และไม่สามารถจะต่อสู้กับสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้ อยากถึงอย่างไรก็ต้องยอมรับนะคะ รวมถึงได้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายแห่งที่บนบานศาลกล่าวไว้แล้วก็ทุกๆเช้าค่ะ คุณพ่อของคุณปอก็บอกว่ายังคงตื่นมาด้วยกับความหวังเสมอค่ะ
ค่ะคุณฟาริดาคะแล้วบรรยากาศโดยทั่วไปเป็นยังไงบ้างคะ
ซึ่ง ค่ะ ค่ะสำหรับตั้งแต่ช่วงเช้านี้นะคะ บริเวณ หน้าห้อง ซี ซี ยู ค่ะ ก็ทางโรงพยาบาลนะคะ ก็ได้มีการตั้งโต๊ะค่ะ เพื่อที่จะให้ประชาชนนะคะ ได้มาเขียนเยี่ยมคุณปอทฤษฎีค่ะ มีสมุดเขียนเยี่ยมทั้งหมดสองเล่มนะคะ ซึ่งตอนนี้เขียนเต็มทุกแผ่นทุกกระดาษเรียบร้อยค่ะ ซึ่งมีประชาชนมาต่อคิวนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้า ที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้ในณขณะนี้ก็ยังคงมีประชาชนที่ยังมาต่อคิวเซ็นสมุดเยี่ยมให้กับคุณปออย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เมื่อเช้านี้ค่ะดิฉันเองนะคะ มีโอกาสได้พบกับหนูน้อยแฟนคลับของคุณปอคนหนึ่งค่ะ ซึ่งเธอเนี่ยอายุยังน้อยอยู่เลยนะคะ อายุประมาณสิบขวบค่ะ แต่ว่าเธอเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลรามาธิบดี เธอป่วยเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว เดินทางมากับทั้งคุณพ่อและคุณแม่นะคะ ซึ่งเธอเนี่ยเป็นแฟนคลับตัวยงของคุณปอค่ะ ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยเธอเองก็ต้องเดินทางมาเพื่อเจาะเลือดนะคะ แต่ว่าเมื่อทราบข่าวการป่วยของคุณปอก็ขอเป็นแรงใจอีกแรงหนึ่ง ก็เดินทางขึ้นมาบนชั้นเก้าเพื่อมาเซ็นสมุดเยี่ยมให้คุณปอ แล้วก็ขอให้คุณปอหายหายดีพร้อมกับลงลายเซ็นว่าน้องน้ำหวานอีกด้วยนะคะ
อืมค่ะเอาละค่ะขอบคุณคุณฟาริดาโยธาสมุทรนะคะก็รายงานความคืบหน้าจากโรงพยาบาลรามาธิบดีแถลงการของคุณหมอฉบับที่สาม
ครับ
ก็คือคุณปอนั้นยังอยู่ในภาวะวิกฤตก็ต้องส่งแรงใจแรงเชียร์ไปให้คุณปอด้วยนะคะ
อืม ก็ภาวนาให้หายไวๆนะครับ One News ตรงไปตรงมา